Hello เย้สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรายการคุณคอป Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนก็คืออันนี้คือถ่ายคลิปแรกนะครับ อันแรกคือจะมาสอนการเข้าเล่น ไอ ดี แท้ของ Minecraft นะครับ ตอนแรกคุณต้องเข้าไปที่ minecraft dot x dot net นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีเน็ตมันกากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคขั้นตอนแรกเข้าไปที่ Minecraft นะครับ เสร็จปุ๊บเข้าไปที่ minecraft dot net โอเค ถ้าใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ สมัครตรงนี้ register นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกให้ใส่อีเมล อีเมล address แล้วก็ยืนยันอีกที แล้วก็ใส่รหัสไป เสร็จปุ๊บ แล้วตรงนี้ก็คือ buy นะครับ คือ เอ่อ โอเค แต่ผมซื้อแล้วนะฮะ โอเค ผมนี่ครับจะได้ ตรงนี้คือคุณครอบนะครับ นี่ โอเค เข้าไปที่โปรไฟล์ก็คืออันนี้คือผมซื้อมาแล้วเรียบร้อย คือการซื้อ skin นะครับ โอเค ตรงนี้เสร็จปุ๊บ โอเค แล้วเราก็เข้า Minecraft กันเลยนะฮะ ผมจะใช้ skin ของพี่ลูวี่นะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ ก็หลังจากตัดคลิปไปนะครับ คุณก็ได้อยู่ในเซิร์ฟของผมอยู่ในเซิร์ฟเอ่อ เอ็ม ซี Freedom นะครับ ก็เอออยู่นี่เอออยู่นี่ อยู่นี่ นะครับ เอ็ม ซี Freedom นะฮะ นี่ครับ เอ็ม ซี Freedom นี่ของผมคือ skin ของพี่ลูวี่ผมบอกแล้วคือ skin ของพี่ลูวี่นะครับ ไอ ดี แท้ โอเคแบบนี้ ก็อันนี้อยู่ในเซิร์ฟของ เอ็ม ซี Freedom แอดมินเซิร์ฟนี้คือชื่อพี่ท็อปนะครับ เดี๋ยวจะให้ ไอ ดี ไอ พี ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะฮะ ก็อันนี้เติมไปห้าร้อยได้ยศ Soldier คือทหารนะครับ โอเค อันนี้คือ warp zone อันนี้คือไปนรกทะเลทราย ไปหาเหมืองแร่ อันนี้หิมะ อันนี้คือไปตัดไม้ทำลายป่าอะไรประมาณนี้ อันนี้คือของฟรี enchant อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ spawn ไว้ฆ่าหมู ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีอาหารจริงๆนะครับ ก็โอเค เราก็ไปบ้านกัน อ่า นี่คือบ้านนะครับ บ้าน โอเค อ้าว กำนี่คือบ้านนะครับที่สร้างไว้ และนี่ก็คือ อันนี้คือฟาร์ม อันนั้นคือสถานก็คือเกี่ยวกับ เอ่อ ใครทำอะไรไว้ว่างนะครับ ก็คือแบบ ว่าอะไรอันไหนนี่ อันนี้คือ เอ เอฟ เค ครับ เอ เอฟ เค ทำไว้เพื่ออะไรไม่รู้ นี่คือฟาร์ม อันนี้คือก็คือสิ่งที่ผมบอกไว้ เจ้าของสถานที่ เจ ยี่สิบ แบบ นี่ก็บ้านที่หนึ่งของผมนู่น ตรงนู้น นี่บ้านที่สอง บ้านที่สามนะครับ อันนี้คือสปา อันนี้คือยังคิดอะไรไม่ออกนะครับ ก็ อันนี้คือประตูว้าแต่ยังไม่มี อันนี้ก็ คือน้ำพุ นะฮะ เราก็ไปสปากัน ว่าที่นี่มันมีอะไรบ้าง นะฮะ นี่ครับ หน้าตาของ คนที่เป็นคนเปิดเซิร์ฟนะครับ นี่ครับ พี่ท็อปนะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้คือ เนี่ย ปั๊มบอท มันกับปั๊มบอทนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ ตายดิ ตาย โอเค เราก็ตายแล้ว แล้วเราก็จะได้ตังค์มา สิบสามบาท นะฮะ อุ้ย ทุบไม่ได้ นี่ก็คือช็อป แล้วก็จะมีอยู่ที่หนึ่งที่เขาปิดตายนะครับ คือ นี่ครับ ร้านปิดถาวรนะครับ ก็คือร้านที่ มี ของเยอะแยะนะครับ แต่ก็ดีแล้วแหละ ผมไปซื้อมา ซื้อในนั้นอ่ะ เนี่ย มีดาบอันนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็ธนู โอเค นอกนั้นจะไม่มีนะครับ จะไม่มีขายแหละ นี่ก็วัวนะครับ แล้วเขาจะมีปลั๊กอินนี่ครับ มีกิลนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เลดแพนด้า ผมอยู่ในกิลเลดแพนด้านะครับ โอเค แล้วก็มี สัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ สัตว์เลี้ยงอยู่นี่ สัตว์เลี้ยงผมนะครับ โอเค แล้วเราก็จะหยิบใยแมงมุมมา เพื่ออะไร คลิก คลิกไปที่ตรงนี้ครับ เอ้ย เราต้องพิมพ์ slash pb ก่อนนะครับ pb โอ้ย pb อีกรอบ โอเค แล้วเราก็มาต่อยตรงนี้อีกรอบ อุ้ย ต่อยนี้ เงียบแล้วหมาเราก็จะมา แล้วเราก็จะดูการกัดของหมา โอเค แล้วก็เนี่ยมันจะกัดวัว อะไรเยอะแยะครับ โอเค เราก็จะเวลาเราจะเก็บมา P พิมพ์ A S K ครับ โอเค S A เออ แล้วเราก็กดกลับโฮม เพื่อ โอ้ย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  โอ้ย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 แหลกแหลก นะฮะ ตอนนี้ก็ยังมีบ้านอยู่สองหลัง เอ้ยสามหลัง ก็คือมีผมมี เจ้าของ เจ้าของสถานที่ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะ โอเค ก็เหลืออะไรอีกนะ มันจะมีโดเรมอนด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูโดเรมอนดีกว่า โดเรมอนที่นี่คือเอ่อ มี ที เอ็น ที อยู่ตรงกลางนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน เอออยู่ไหนวะ เอออยู่อยู่อยู่นี่นี่ อันนี้คือโดเรมอนยังสร้างไม่เสร็จ ถ้าสร้างเสร็จแล้วมันจะมีเอ่อ มีหัวมีดาบนะฮะอันนี้ดาบเพชร เนี่ยมีคนมาเกียร์นะครับติด ที เอ็น ที ไว้นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยใครแม่งมา ไม่เป็นไร โอเคตกน้ำไป นะฮะ ก็มันจะมีอะไรเยอะแยะนะครับ เติมห้าสิบบาทได้ยศ วี ไอ พี แต่ไม่ถาวรนะครับ เติมเก้าสิบได้ Super วี ไอ พี เติมหนึ่งร้อยได้ ยศบลูเนอร์อะไรของเขาไม่รู้ครับเอาของผมเติมไปห้าร้อยก็ ยศใกล้ๆเหมือนกับสตาร์อะแต่ว่ามันไม่ไม่เหมือนกับไม่มี โอ พี ครับยิงแม่ง ยิงแม่ง โอเคครับได้ตังค์สิบบาท นะฮะก็ เห็นไหมครับผมบอกแล้วผมใช้ skin ของพี่ลูวี่ โอเคแล้วเราก็จะทำการ เสกโอเคเสกน้ำมานะ เฮดได้นะ โอเค นี่แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค ก็ต้อง ขอ จบคลิปเพียงเอ่อเท่านี้แล้วกันนะฮะ โอเคโย โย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 ก็อย่าลืมมาสนับสนุนเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับผม